มาจ้ะ วันนี้มาทำเมนูไข่เบียดกุ้ง ทำแบบเมนูง่ายๆ แค่ทำได้อยู่แล้วค่ะ ไม่ต้องปรุงอะไรเลยนะ คือเอากุ้งไปทำให้มันสุก แล้วก็เอาไข่อะมาทำเป็นไข่ดาว แล้วแต่ทุกคนชอบเลยว่าเอากี่ฟอง ของเราจะใส่สี่ฟอง เพราะว่ากุ้งเรามันเยอะ แล้วก็ทำแจ่วด้วยนะจ๊ะ เอามาราดแบบฉ่ำๆไปเลย ใส่หอมแดงไปสักนิด มันจะได้แบบมีอะไรเคี้ยวกรึบๆ เค็มๆ เปรี้ยวๆ โอ้ย ฟินอะ แล้วไข่เยิ้มๆ เดี๋ยวเสร็จทุกคนรอดู แค่ฟังเสียงอะบอกเลย ก็ฟินแล้วเราจะปล่อยให้ไข่ข้างล่างมันเกรียมๆหน่อยนะ มันจะได้แบบมีความกรอบ แล้วก็ค่อยเอากุ้งเนี่ยที่สุกอะมาใส่ แต่งแต่งหน้าหน่อยให้มันดูสวยหน่อย เราไม่ต้องพลิกไข่นะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะสุก มันจะแบบไม่เยิ้มๆ แต่ถ้าเผื่อใครชอบกินไข่สุกก็ทำได้ ไม่เป็นไร มันน่ากินมากทุกคนดูดิ โอ้ย ไปค่ะ เสร็จแล้วก็ไปเตรียมแจ่วกันต่อ หั่นหอมแดง แจ่วเราจะไม่ใส่น้ำตาลเลยนะทุกคน น้ำปลา น้ำมะนาวหนึ่งต่อหนึ่งเลยนะ แล้วก็ใส่ข้าวคั่วหอมแดง หุยเลิศ